คณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการ ประจำปี พ.ศ. 2567 ครั้งที่ 2 ท่านผู้อำนวยการพิทยาธาตุอินจันทร์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสารภี อาจารย์อำไพทุนกาด ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเวียงแหง อาจารย์อนนท์นิวรัตน์ ข้าราชการครูสกรระดับอำเภอเวียงแหง กับผมนายณฐกร อุปยาโน ตำแหน่งครูอาสาสมัครประเภทครูนิเทศ ขอนำเสนอการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตัวชี้วัดที่ 1จำนวนข้อมูลสารสนเทศของกลุ่มสชที่รับผิดชอบ สกรระดับอำเภอเวียงแหงประกอบด้วย 5 สชได้ 1 สชบ้านดอยดำมีนายประสิทธิ์ชิงะเป็นครูประจำศูนย์ 2 สชบ้านห้วยยาไสมีนางสาวจิรนันท์เป็นปีดูเป็นครูประจำศูนย์ 3 สชบ้านน้ำบ่อใหม่มีนางสาวนันทิตาวิลินโรจน์เป็นครูประจำศูนย์ 4 สชบ้านแปกแซมีนางสาวรัติการไวยกาเป็นครูประจำศูนย์ 5 สชบ้านฮีเตียวมีนางสาวนฤมลเขวนาเป็นครูประจำศูนย์ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงานของกลุ่มสชที่รับผิดชอบ มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี มีแผนการปฏิบัติงานประจำเดือน มีรายงานแผนการปฏิบัติงานประจำเดือน มีแผนการนิเทศ มีแผนการควบคุม และมีแผนการจัดการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา รวมถึงแผนการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องของสชเป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือของกลุ่มสชที่รับผิดชอบ สชบ้านห้วยยาไซมีกลุ่มผู้ไม่รู้หนังสืออยู่จำนวน 24 คน สชบ้านน้ำบ่อใหม่มีจำนวนผู้ไม่รู้หนังสืออยู่ 10 คน สชบ้านดอยดำมีจำนวนผู้ไม่รู้หนังสืออยู่ 14 คน สชบ้านแปกแซมมีกลุ่มผู้ไม่รู้หนังสืออยู่จำนวน 10 คน สชบ้านฮีเตียวมีจำนวนผู้ไม่รู้หนังสืออยู่ 10 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 68 คน แยกเป็นชาย 21 คน หญิง 47 คน ภาพกิจกรรมการรู้หนังสือในพื้นที่สชสกรระดับอำเภอเวียงแหง ตัวชี้วัดที่ 4 จำนวนความสำเร็จในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันรับผิดชอบนักศึกษาสกรระดับตำบลเปียงหลวงระดับประถมศึกษาจำนวนอยู่ 42 คน สถิติผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ปีการศึกษาปัจจุบันคือ 1/2567 พื้นที่สชที่ครูสชสกรระดับอำเภอเวียงแหงรับผิดชอบ มีดังนี้ สชบ้านห้วยยาไซรับผิดชอบนักศึกษาระดับประถมจำนวน 52 คน ม.ต้น 2 คน รวม 54 คน สชบ้านดอยดำรับผิดชอบพื้นที่ตำบลเมืองแหง ประถม 17 คน ม.ต้น 3 คน ม.ปลาย 2 คน รวม 22 คน สชบ้านน้ำบ่อใหม่รับผิดชอบระดับม.ต้น ที่สกรระดับตำบลแสนไหจำนวน 13 คน สช.บ้านหินแตวรับผิดชอบสกรตำบลเปียงระดับตำบลเปียงหลวงในระดับประถม 36 คน สช.บ้านแปกแซมรับผิดชอบนักศึกษาระดับประถมศึกษาสกรระดับตำบลเปียงหลวงจำนวน 40 คน ครูนิเทศรับผิดชอบจำนวน 42 คน รวมทั้งสิ้นที่ครูสช.รับผิดชอบนักศึกษาสายสามัญจำนวน 207 คน แยกเป็นระดับประถมศึกษา 187 คน ม.ต้น 18 คน ม.ปลาย 2 คน ภาพกิจกรรมหลักสูตรการศึกษานอกระบบที่ครูสช.รับผิดชอบสกรระดับอำเภอเวียงแหงทั้ง 3 ตำบลได้แก่ ตำบลเปียงหลวง ตำบลแสนไห และตำบลเมืองแหง ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องเมื่อนำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายของสช.ที่รับผิดชอบการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพสช.บ้านห้วยยาไซจัดหลักสูตรการทำหมูฝอยสช.บ้านน้ำบ่อใหม่จัดหลักสูตรการทำหมูแดดเดียวสช.บ้านดอยดำจัดหลักสูตรช่างเชื่อมพื้นฐานสช.บ้านหินแตวจัดหลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้าสช.บ้านแปงแซมจัดหลักสูตรการทำลูกประคบสมุนไพรรวมทั้งสิ้นจำนวน 34 คนผลการดำเนินงาน 34 คน ภาพกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสช.บ้านห้วยยาไซจัดโครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันตนเองจากโรคไข้หวัดใหญ่สช.บ้านดอยดำสช.บ้านหินแตวและสช.บ้านแปงแซมจัดโครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันตนเองจากโรคไข้เลือดออกรวมค่าเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 65 คนผลการดำเนินงาน 65 ภาพกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนสช.บ้านห้วยยาไซจัดโครงการเรียนรู้นวัตกรรมไฟฟ้าเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนสช.บ้านนามองใหม่จัดโครงการอบรมการบริหารการจัดการขยะในชุมชนสช.บ้านดอยดำจัดอบรมโครงการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริในชุมชนสช.บ้านหินแตวโครงการอบรมการบริหารการจัดการขยะในชุมชนสช.บ้านแปกแซมโครงการการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นรวมทั้งสิ้น 95 คนผลการดำเนินงาน 95 ภาพกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสช.บ้านห้วยยาไซจัดโครงการการอบรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการทำปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์ สช.บ้านดาวบงใหม่การเพาะและการขยายพันธุ์พืช สช.บ้านดอยดำโครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ สช.บ้านหินเตียวจัดการปลูกผักสวนครัว สช.บ้านแปกแซมโครงการอบรมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งสิ้น 132 คน ผลการดำเนินงาน 130 คน ภาพกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สรุปการจัดการศึกษาต่อเนื่องพื้นที่สช.มีดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 34 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต 65 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน 95 คน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 132 คน รวมทั้งสิ้น 326 คน ผลการดำเนินงาน 326 คน คิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนความสำเร็จในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของกลุ่มสช.ที่รับผิดชอบ สช.บ้านห้วยยาไซจัดกิจกรรมบอร์ดความรู้ กิจกรรมตะกร้าความรู้ กิจกรรมปิงโกคำศัพท์ กิจกรรมมุมหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมละ 25 คน รวมเป็น 100 คน สช.บ้านดอยดำโครงการห้องสมุดชุมชน มุมส่งเสริมการอ่าน แหล่งเรียนรู้ในชุมชน บอร์ดความรู้และกล่องความรู้ โครงการละ 20 คน รวมเป็น 100 คน สช.บ้านน้ำหัวใหม่โครงการบอกความรู้ กิจกรรมมุมรักการอ่าน กิจกรรมมุมแผนที่แหล่งท่องเที่ยวอำเภอเวียงแหง กิจกรรมบอร์ดความรู้ด้านอาชีพ กิจกรรมละ 20 คน รวมเป็น 80 คน สช.บ้านหินเตียว กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน QR Code กิจกรรมบอร์ดความรู้ กิจกรรมบัตรคำน่ารู้ โครงการมุมส่งเสริมการอ่าน โครงการแหล่งเรียนรู้ในโครงการพระราชดำริ โครงการละ 20 คน รวมเป็น 100 คน สช.บ้านแปกแซม กิจกรรมแหล่งเรียนรู้ในโครงการหลวงสร้างอาชีพ กิจกรรมปิงโกมหาสนุก กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน กิจกรรมบอร์ดความรู้ด้านอาชีพ กิจกรรมละ 25 คน รวมเป็น 100 คน ภาพการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่สสกรระดับอำเภอเวียงแหง ตัวชี้วัดที่ 7 โครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผลปัจจุบันรับผิดชอบนักศึกษา สายสามัญระดับประถมศึกษาสกรระดับตำบลเปียงหลวง ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของอำเภอเวียงแหงเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิตาพัชราสุธาพิมลลักษณ์ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและร่วมกิจกรรมวันแม่ ได้รับมอบหมายให้ติดตามผลการดำเนินงานโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2567 ร่วมเดินรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดณที่ว่าการอำเภอเวียงแหง ร่วมกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสกลระดับอำเภอเวียงแหงและโครงการค่ายอาสายุวกาชาด ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติณป่าชุมชน บ้านกองงูและร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2547 ณ ข่วงอนุสรณ์สมเด็จพระนเรศวร ร่วมจัดกิจกรรมการศึกษาบนพื้นที่สูงของสช.สกลระดับอำเภอเวียงแหงได้แก่กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ บ้านดอยดำและน้ำบ่อใหม่ ร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ายมหกรรมวิชาการสร้างสรรค์ผลงานและนวัตกรรมทางการศึกษาณโรงเรียนเชียงดาววิทยาคม จบการนำเสนอขอบคุณครับผม